Sharper เข้ามา retake แล้วไงต่อจอบแจ๊บครับโมโลตอฟเผาตัวเองไปครับน่าจะไฟลามพอดีเลยครับผม บาแฟดขึ้นมาจูโรขาวเช่นเดียวกันครับเหลือเก้านัดที่เราก็สุดมาเรียบร้อยครับตองเคปิดงานเครื่องเก่าเหมือนกันนะครับผมแล้วแชงครับซ้ำของแมสซอนเอาเกไปแล้วปุ๊บครับไปไหลใต้ด้วยบูโซนเดินหน้าต่อเลย Sharper มาตองเคปิดงานเซียเอาจากเกมไปเหมือนกันนะ back to basic จบห้าครับเหลือสี่ทีม Sharper กำลังจะเป็นแชมป์หรือเปล่าเลยสองคนโนอาด้าเอ็ดดี้โนได้เอ็ดดี้โนอาดามาเห็นแล้วดึงตำแหน่งมาจังหวะนี้สปอร์ตตำแหน่งมายิงไปใส่ไปหายไปหนึ่งกันเทรดกับคนละหนึ่งกับเอ็ดดี้ตองเคยังไงวนอยู่เรียบร้อยสุดท้ายเป็นแรงเจอเอสครับปิดงานไปครับผมถอยกับตาของไดโนลูกมาเหมือนกันตรงนี้ตองเคไหลเข้าวงมาก่อนด้านหน้ามีอีกอารีนาอีอารีนาเหมือนกันแล้วผมวันนี้จูโอได้ไหลใต้หน้าของเจมส์ซ่าน่ารักไปปาระเบิดเข้าไปหนึ่งลูกมาเหมือนกันเควิซี่แต่ของนาวันลูกไปบอสเซนโดนน็อกไปอีกจากหน้าของเจมส์
ยังไม่ถึง
จากเคเซตเนี่ยใส่หน้าของธนาโดนไปตรงนี้เรียบร้อยไปนาวันโดนลากซัมเมอร์เกมไปเหมือนกันแล้วตองเคเซตเนี่ยไปปิดงานโอ้ไปแบบรัวๆเหมือนกันธีรทรไฟจบสิบห้าไปก่อนและอี
ชิดแล้วนะครับผมใกล้ๆ Sharper รอรับเฮ้ยเจแบบนี้สั่งเวอร์อีกแล้ววันนี้เจไม่ได้เล่นอีกแล้วฮะแม่เอาไปหยอดวอเตอร์บอลไปน้องเกมไปครับ
แล้วต่อเนื่องเลยครับแรงเจอร์เอกครับไปยิงสเปซใส่หน้าของแชงอยู่ตรงนี้กำระเบิดรอมาปาไปด้านล่างก่อนหนึ่งลูกปาสวนกลับมาเหมือนกันจังหวะนี้เป็นแฟลชนะครับผมแรงเจอร์เอกระเบิดใส่หน้าของแชงก็ล่วงไปครับอามูริ gaming มีปัญหาแล้วนะครับผมในการเข้ามาเจอต่อ
พยายามจะมาปิดทางเอ เอส ไอคอนก่อนซิกแซกแกรนเนตไปอีกลูกเหมือนกันครับริวเนี่ยยืนอยู่นะทางบอลเกสตรงนี้ซิกแซกยิงกดไปแล้วริวเกือบหายโอ้โหแล้วเป็นไอคอนโดนน็อกดาวน์ไปก่อนในทางเรนเจอร์เอ็กครับน้องเคสุดท้ายไม่รอดนะผมเนี่ย Sharper ส่งทางบริ gaming จบไปก่อนในอันดับที่สิบหกไปครับ
ตองเคไหลขึ้นมาแบบนี้จะจอดด้วยตองเคกระโดดนะตองเคเลนแรกไปต่อได้ยาวมาได้มาเฉยเลยโอ้เลนเรื่องของบอลเชนไปครับเรียบร้อยตองเคครับไปซับของเจเอ็มมาที่นาเอาจากเกมไป
แบบนี้ยังไงเดี๋ยวตองเคคนเดียวลากมาถึง top สี่เลยนะครับ แล้วเปิดน็อกดาวน์มาสุดท้ายเรียบร้อยตองเค double kill ไปครับผมส่งทางแอตแทกออราวครับจบไปแล้วในอันดับที่สี่ไปตอนนี้สามทีม
นะครับ Sharper ก็เดินเท้าไล่เคลียร์บ้านทีละมุมทีละหลังเลยครับ
อืมอ่ะแรนเจครับเอาละเข้ามาปาดเรียบร้อยชูเมตตี้ครับผมโดนน็อกดาวน์ไปก่อนสามออกจากเกมทันทีในทางเรนเจอร์เอครับ
มาที่อันดับที่ ห้า ครับ เสียงปรบมือดัง ๆ ครับ ต้อนรับอันดับที่ ห้า ของเรา Sharper Esport